อืมครับผม สวัสดีทุกท่านครับพบกับผม zenoniations ฮะกับ World of Tanks ช่วงนี้มานำเสนอ <laughs> รถถัง tier ห้าครับพรีเมียมกับ Matilda Black Prince ก็เดี๋ยวเพิ่งสักลายมาตั้งนานแล้วเก็บไว้เก็บไว้เก็บตังค์ฮะ God Save the King นะ <laughs> แล้วก็ลายพรางนี่ผมไม่ได้ใส่เองหรอก ผมยังไม่ได้ใส่เลย โอเค ที่มาอัดไอ้คันนี้ดูก็เพราะว่าผม มา ให้ดูกันว่าเวลาถ้าถ้าคุณจะเลือกไอ้ Black Prince จะคิดดีหรือยัง บาง <laughs> คนบอกว่าไม่คุ้มนั่นนี่นั่นแล้วก็มันก็ไม่ค่อยจะคุ้มนั่นแหละครับ แต่ว่าผมว่าคันนี้มันก็ดีเหมือนกัน เด่นในเรื่องอัตรายิงแล้วก็ ระยะมองนะฮะ คือเอาตัวรอดดีกว่า แต่ถึงจะช้าก็เถอะ ก็เดี๋ยวให้ดูตังเล่นมาสองรอบแล้ว นี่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  ครั้งนี้ฮะแพ้แต่ยิงเยอะไปหน่อย ก็ พันห้า <laughs> ยิงไปพันห้าได้กลับมาสองหมื่นสี่นี่ขนาดเสียซ่อมเสียอะไรไปแล้วนะ เสียยุทธปัจจัยไปสามพันฮะ กลับมาสองพันสี่แล้วตังค์ได้เยอะอยู่ นี่ขนาดแพ้นะเนี่ย เออแต่นี้ตอนชนะครับ ยิงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ตามเพื่อนไม่ทัน <laughs> ไอ้แผนที่เนี่ยผ่านมันเยอะแล้วก็ตามใครไม่ทันทีแล้วก็เป็น tier หกซะส่วนมากอะผมตามใครไม่ทันเลยจริงๆนี่เนี่ย ก็เสียค่ากระสุนครับ ไม่ได้ซ่อมอะไรแล้วก็ไม่ได้โดนยิงเลยก็อย่างว่าก็ได้หมื่นห้าครับ สำหรับข้อดีของมันก็คือเนาะเนี่ยฮะอัตรายิงที่แบบ ยี่สิบหกจุดศูนย์เก้า ตอนนี้ของผมโหลดประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเก้า ได้มั้ง ใช่ครับ หนึ่ง หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้า วิ เพราะว่ามี ช่วยเร่งโหลด แล้วก็เอ่อ นี่เครื่องป้อนกระสุนนะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเร็วเร็วนิดหน่อย แล้วก็ อัตรายิง ยี่สิบหกจุดศูนย์เก้า เร็วครับ ตอนนี้ skill ก็ skill ที่สองยังไม่เต็มเลย บัตเตอร์ซีนามยังไม่ถึง อืมข้อข้อดีของมันก็เนี่ยฮะปืนที่แบบยิงเร็วเร็วจริงๆ แล้วก็อัตราเจาะเกราะที่ดีกว่า ถึงสองเอ่อเจาะหนึ่งร้อยสิบแล้วก็ damage เจ็ดสิบห้าถือว่าทันนะฮะ ประมาณ สี่วิจะได้ประมาณสองร้อย <laughs> damage ธรรมดาที่ไหน แล้วก็ครับมีเกราะที่แบบ ถือว่าหนาสำหรับ tier สี่นะฮะ ถ้าเจอกับ tier สี่นี่ดันหน้าได้เลยขนาด Matilda tier สี่ยังกลัวแล้ว tier ห้าจะไปเหลืออะไรอืม ก็ที่เพิ่มมาจาก Matilda มิสเอ่อ Matilda tier สี่คือปืนครับปืนขนาดห้าสิบเจ็ดมมซึ่ง เจาะ เจาะร้อยสิบซึ่งก็ถือว่าเจาะดีแล้วก็ damage แรงป้อมนี่หมุนเร็วครับ ความแม่นนี่ก็เพราะว่ามันก็โอเคไหมมันก็ นิดหน่อยครับผมก็ช่วยใช้ตัวช่วยเร่งโหลดมา มันก็พอเร่งเร็วพอสมควร แต่ก็ข้อเสียที่ใครบางคนอาจจะรับไม่ได้ <laughs> ก็คือ อัตราเขาเรียกว่าความเร็วช้าครับความเร็วสูงสุดยี่สิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะนี่ขนาดลงเขายังยี่สิบสองกิโลเมตรเลยเออคือช้ามากครับ อืมก็กำลังเครื่องยนต์เนี่ยสามสิบเอ็ด หกสิบ เท่าไหร่อ่ะ มันกี่แรงม้าต่อตันวะ หนึ่งร้อยเก้าสิบใช่ไหมสิบสามสิบสาม สองหกสิบ มันก็งันๆแหละครับ <laughs> คืออัตราเร่งก็ช้า ช้าพอสมควร ไม่แนะนำสำหรับคนที่แบบ ชอบความเร็ว <laughs> ตัวนี้มันฝืนฝืนกฎธรรมชาติฝืนกฎความเร็วทุกอย่างเลย ครับอืมแล้วก็ ก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่ามุมกดปืนเนี่ยฮะถือว่า ก้มดีมากประมาณสิบห้าได้มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ก้มปืนสิบห้าองศาลงลงมาตรงประมาณนี้ฮะ จะลาดลงมาเวลาขึ้นอยู่บนเขาไม่มีปัญหานะครับโผล่เข้าไปยิงแล้วก็ลงมาได้ ก็สะดวกครับหันปืนได้สะดวกดีเนาะ ก็ลองไปหาเล่นดูดีกว่าว่า มันจะสักแค่ไหนกันเชียวเจอ tier ห้าเออลืมบอกไปอันนี้เจอ M เอ่อจัดคู่รบคือเจอเฉพาะ tier ห้าแล้วก็ tier หกนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นแต่ก็รีบซื้อหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เขา พยายามจะเอ่อ ยกเลิกการขายรถถังพวกที่มี จับคู่รบจำกัดอย่างเช่น Matilda Black Prince ก็อาจจะถอดไป รอบรอบก่อนที่โดนไปคันแรกคือ อี สองห้า แล้วก็ตามด้วยอะไรอะ คันไหนวะผมจำไม่ได้แต่โดนเร็วมากคือ เออใช่มันก็มีพวกแจ็คไทเกอร์ ที่ที่มีจับคู่รบจำกัดอย่าง tier แปดไม่เจอ tier สิบเงี้ยเขาจะเอาออก tier อย่าง Panzer สี่ Schmalturm ก็โดน ไอ้นั่นเป็น tier หกแต่ไม่เจอ tier แปดก็ก็ออกเอาออกหมดเลย นะฮะ มาดูราคาบ้าง Matilda Black Prince ครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ทองถือว่าไม่แพงมาก ส่วนความความแม่นปืนก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ฮะความแม่นถือว่าแค่ใช้ได้เฉย ส่วนเกราะหน้าครับเจ็ดสิบหกมมแล้วก็ตั้งฉากไม่แนะนำให้โผล่ไปให้รับกระสุนมันรับไม่ได้ครับ ถ้าทำเป็นตัวถังก็พอรับได้นิดหน่อยแต่ว่า ป้อมปืนนี่รับไม่ได้ระยะมองสามร้อยห้าสิบครับถือว่าเอาตัวรอดได้ดีพอสมควร อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรระยะมองก็ดีอะดีดีกว่ารถถังคันอื่นในเป็นเพียงพวกพรีเมียม ก็อัตราหมุนสามสิบสี่ครับเร็วถือว่าเร็ว ระยะวิทยุห้าร้อยเจ็ดสิบ อืมระยะวิทยุนี่วิทยุนี่เขาเอาไว้สำหรับว่าเราไปติดต่อเพื่อนสมมุติว่า เพื่อนเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งที่ไกลไกล ไกลมากๆอ่ะแต่เราระยะมองเราไม่ถึงไกลจนระยะมองเราไม่ถึงอ่ะเออแล้วเพื่อนก็อยู่ข้างหน้าเราพอเพื่อนเจอศัตรูปุ๊บเราก็เจอด้วย เนี่ยฮะหลักการทำงานของวิทยุอันนี้เป็น ดับเบิลยู เอส number สิบเก้า Special ห้าร้อยเจ็ดสิบ วิทยุ ที เก้าเลยนะ แล้วก็เครื่องยนต์ครับ เลแลน อี หนึ่งหกห้า สอง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ นี่คือเครื่องยนต์สองอันเออ กำลังเครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้า โอกาสติดไฟนี่นานๆที่ผมเล่นมันจะนานที่มันจะติดไฟนะมาทิด้าเนี่ยเออ ก็อัตราหมุนตัวสามสิบห้าครับถือว่าเร็วพอสมควร มา เดี๋ยวเราไปจัดกันสักตาก่อนไม่รู้ฝีมือจะได้ขนาดไหน ครับแผนที่เมือง <laughs> แผนที่เจ้ากรรมนายเวร อันดับแรกที่ควรจะไปอยู่คือที่ที่ไม่ไกลจาก ฐานเรามากนักแล้วก็ เราจะไปบูตรงนั้นก็ได้อัตจรจะมีแค่สามคันนะ ไม่ค่อยแม่นมากสำหรับสำหรับพวกอัตจรที่เล่นใหม่ๆแล้วก็เดี๋ยว ไปลุยตรงนี้ดีกว่า โอ้เทซีที่ห้าล้วนๆเลยที่ระวังก็คือเชอร์ชิลฮะเชอร์ชิลสาม บางทีถ้าสี่ไม่น่าห่วง เราจอดถึง <laughs> ครับเร่งสุดได้สิบหกกิโล ช้ามากนะช้าช้าไป sluggish เลย แต่นี้จะดูถูกนะครับเงินถือว่าเอาเรื่อง เล่นบ่อยๆไปก็เศรษฐีฮะ อันดับแรกคือเราต้องไปประกบผาตรงนั้นให้ได้อ๋อไปไม่ทัน ถือยี่แปดแซงก่อนแล้ว ข้างๆเรามีอะไร เชอร์แมน ครับเชอร์ชิลมันไปฝั่งนู้นแล้ว อ๋อ เอ็ม สี่ ก็ขึ้นไปแล้วด้วยอันตรายฮะไม่มีใครไปช่วยเลย อืมก่อนเราจะขึ้นได้แล้วเนี่ย โอ้เยอะไปเยอะไปครับเยอะไป ไม่มีใครมาช่วยฝั่งนี้เลยเราต้อง ขึ้นผาไม่ได้เราต้องลงล่างดีกว่าว่าเรามาไม่ทัน จัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รัวๆครับรัวๆหนึ่งจุดเก้าแปดวิ โอ้ เอ สามเจ็ด โดนตีตะขาบไปแต่ไม่เป็นไรฮะตียังไม่แตก โอ้เน้นเน้น ต้องเรียบๆไว้ก่อนว่า ต้องหาคนช่วยแล้วครับ อ่าสงสัยจะแย่แล้วครับตานี้ แต่ไม่ไหว ครับรู้สึกทีมกระจายมากครับตอนนี้ ทีมกระจายไปตั้งแต่ฝั่งซ้ายมือแล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ามันบุกหนักมาทางกลาง เอ่อช่างหัวมัน โคตรเกลียดเลยอ่ะทีมมาแบบเนี้ยอยู่ฝั่งนี้ใช้ชีวิตต้องรับมือคนเดียวอ่ะ แต่ก็ยังได้นะผมว่า <laughs> ก็ยังจัดได้เราไม่ได้อะไรเลย เออ ผมผิดเหรอ โอเค โอ้จบเร็วไปนะเกมเนี้ย เออโอกาสเขาไม่มีฮะเราเหลืออยู่สี่คันมันเหลือตั้งโหอีกเก้าป่ะเก้าคัน เออหมดโอกาส เราดูชะตากรรมอย่างเดียว อ่าครับ <laughs> ตาเมื่อกี้ก็ จะบอกว่าไงอ่ะ จะโทษทีมก็ยังไงอยู่อ่ะเพราะว่าดูนะครับ damage ศูนย์ศูนย์ศูนย์คือไปคันแรกที่ตายคันแรกในเซอร์แมนสาม ความ เขาว่า pattern ทีมมันไปไม่ ไม่เสมอกันทั้งหมดเลย แล้วก็ <laughs> ได้ทับห้อง นี่ขนาดแพ้นะฮะมาดูรายได้ดีกว่าหมื่นสามเออนี่ขนาดแพ้นะคือถ้าเป็น tier ห้าคันอื่นก็จะได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะสามสี่พันซึ่ง ก็ถือว่าท้อใจได้แล้วสำหรับคนที่ไม่มีรถถังพรีเมียม หรือว่าเก็บก็เก็บตังค์ดีครับเป็นอาศัย เราอาศัยปืนล้วนเลย ก็ ทีมแย่มาก เดี๋ยวไปลองอีกสักตาหนึ่งดีกว่าเผื่อมันจะ work อือหือ แผนที่ตบ <laughs> แผนที่ตบเด็กครับมีสวรรค์ของคนก้มดีๆ สวรรค์ของคนมุมกดต่ำ แหมเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะมีฝั่งบนด้วย ก็จุดเดิมครับแถว ดี สาม น่าอยู่มาก ก็หัวหน้าทีมเราก็จะมี เค วี หนึ่ง โอ อี เอ็กซ์ โอ้ขอให้รับได้เถอะ ฝั่งนู้นก็มี โอ อี เอ็กซ์ เหมือนกันฮะแต่ว่ารถถังหนักเขาเยอะกว่า มา เยอะกว่าไหมเท่าเดิมฮะแต่เรามี สามพันหนึ่ง เอช ซึ่งกาก โอเค เออ ดูดูแผนเชิญแมนสามบอกคุณดามไปทางนู้นอ๋อเชิญ <laughs> ผมวิ่งไม่ถึงอยู่แล้วอะไปไม่ทันอยู่แล้ว ผมต้องก้มจากทางนี้ งานนี้จัดรัวครับ หนึ่งจุดเก้าแปด วิ ก็ skill ผมก็เต็มเป็น skill แรกแล้วก็ถือว่าแม่นพอสมควร เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย เค หนึ่ง เอส จัดไปเลย รัวๆครับรัวๆ <laughs> นี่ก็หายไปละ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าโอเคแล้วผมว่าหายไปครึ่งค่อน อ้าว ที่ห้าเซตที่ที่สามที่ที่ห้าเป็นคันแรก พลาดไปเมื่อกี้ตรง เค วี หนึ่ง เอส นะฮะยิงไม่ทัน แล้วก็เล็งไม่ค่อยถูก โอ้โหโดนสนั่นหวั่นไหวอะไรอย่างงี้ โอ๊ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ได้ไหมเนี่ย โอ้ดูฝั่งนู้นด้วย เราก็เถิบไปฮะไอช่องตรงนี้มันยิงได้อยู่แต่ว่า โอ้ ตายเป็นวันเล่นเลยอะ เอา เค วี หนึ่ง เอส เดี๋ยวเดี๋ยวขอคืนแป๊บ จี๊ดครับ โดนไปหนึ่งหัว โอ้โหขับตกเลยอะ อ้าวตายไปแล้วไม่ทันเอาเลย เดี๋ยวนะโอ้ ที ยี่สิบแปด อี เอฟ สามศูนย์ คราวนี้ก็พรีเมียมคันใหม่ฮะโอ้โชโชเสียงใครยิงมาแถวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอ้ ไม่ทันดู <laughs> มัวแต่เล็ง เอฟ สามสิบ มันโหลดได้ก่อนสวยสวย โอเคแปดต่อหก ใช้ได้ฮะ โอ เอ็กซ์ ดันทางนู้นคิดถูกแล้วเพราะผมไปไม่ทันหรอก เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ปืนอะไรเนี่ยเออ นี่มันปืนอะไร ร้อยยี่สิบมมครับปืนแบบสั้น ไอ้ไอเนี่ยผมเคยยิงผมตายทีหนึ่งไม่รู้คันไหนจำไม่ได้นั่นจีวานามั้ง damage มันก็งั้นแหละครับอืมก็ เอออีกคันหนึ่งที่ขายจากเอ่อหลุดจากการขายไปแล้วครับ เอฟ ซี เอ็ม สามสิบ อันนี้ผมก็เล่นบ่อยมาก คือมันก็ถือว่าเป็นรถพิฆาตที่โกงที่สุดคันหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าระยะมองมันสุดยอดจริง ระยะมอง สี่ร้อย ครับ เท่า tier สิบ ใช่ เท่าเท่ารถถังหนัก tier สิบเลยทีเดียว ก็พรางตัวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าปืนนี่แรงแล้วก็แม่น ถือว่าโกงอะครับ เก็บไปได้ละ เราจะดูว่าชุดนี้มันจะ work หรือเปล่า แล้วก็มาดูว่าถ้าชนะเรามาดูยอดเงินกันว่าจะได้เท่าไหร่ อ่า เอ็ม สิบเอ็ด เออ M เอ็ม สี่สิบเอ็ด โอ้ ฝั่งนู้นก็มา โอ้ ตกที่นั่งลำบากเชอร์แมน โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็ม เอ็กซ์ สี่สิบ ไม่กลัวอะไรเลยจริงๆ โอ้โห โดนเน้นๆยังไม่ตาย อมตะครับ นี่ที่นิ่งอะไร โหลดอยู่ โดนพอดี ครับ ก็ไม่ได้แลกกันนะ เอ็ม เอ็กซ์ ไม่ได้ยิงเลย ถืออยู่คันเดียวละ ยิงสิครับ รออะไรอยู่ครับ เต้นสิครับ โอ้ บิชอปยิงได้ แต่นี่ยิงไม่โดน โอเค ใช้ได้ใช้ได้ ยิงนี่คันเดียว จบ อ่า พลาดเป้าไปตรง เค วี นะ <laughs> ลืมดูมัน เนี่ยครับ ชนะแต่ก็ตายก็ยังได้หมื่นห้านี่นี่หักจากสองหมื่นหนึ่งนี่หักนู่นนี่นั่นไปเลย หักยุทโธปกรณ์ไปเหลือ เหลือก็หมื่นห้าครับ ถือว่ากำไรอยู่พอสมควร ก็ เออเนาะ ก็ยังมี damage ศูนย์มา tier สาม ก็กรรมของ tier สามครับแต่มาเจอ tier ห้าก็ตาย damage ศูนย์แทบทุกคันเลย ก็แย่หน่อย เอาละครับ ก็นี่นะครับเป็น สรุปง่ายๆก็คือ Matilda Black Prince นี่ก็ถือว่า คุ้มไหม คุ้มครับ คุ้มสำหรับคนที่แบบ ไม่เน้นความเร็วแต่เน้นปืน แล้วก็ การเจาะเกราะและอัตรายิงที่เร็วพอสมควร บวกกับระยะมองที่เอาตัวรอดได้ครับ อืม ก็ถือเป็นทางเลือกหนึ่งกัน แต่ก็ถ้าถ้าใครจะเล็งๆก็ระวังหน่อยนะครับ ไม่รู้มันจะ ถอดจากการขายในโรงรถเมื่อไหร่ ตอนนี้ยังมีขายอยู่ในโรงรถอยู่ฮะ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ทอง เลือกเลือกมา หาเลือกซื้อกันได้ครับผม ถือว่าดี ใช้ได้อยู่ทีเดียวสำหรับคนที่ สมาธินิ่งๆ แล้วก็ไม่แตกตื่นกระตกกระตาก <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปเจอคันไหนเดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ